น้องๆ เคยถามตัวเองไหมว่า โรงเรียนแบบไหนที่ใช่สำหรับเรา
เพราะโรงเรียนที่ดีไม่ได้สอนแค่ให้เก่ง แต่ต้องช่วยให้เด็กๆ เติบโตอย่างมีความสุข
ที่นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความฝัน
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนกุตะไก้วิทยาคม
โรงเรียนที่พร้อมจะเดินไปกับนักเรียนทุกคนค่ะ
โรงเรียนกุตะไก้วิทยาคม ตั้งอยู่ที่เลขที่ หกสิบเก้า หมู่ เก้า ตำบลกุตะไก้ อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครพนม บริหารงานโดย นายชัยรัตน์ กำลังหาญ ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วย นางสาวทิพารัตน์ สมสมัย รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนกุตะไก้วิทยาคม เป็นพื้นที่ตั้งโบราณสถานที่สำคัญของตำบลกุตะไก้ นั่นก็คือ องค์หินตั้ง เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนและนักเรียน และโรงเรียนของเราให้ความสำคัญทางด้านวิชาการ คุณธรรม และทักษะชีวิต
เราเชื่อว่าเด็กทุกคนมีศักยภาพและสามารถพัฒนาได้ หากได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม
ทางโรงเรียนมีการออกแบบแผนการเรียน เพื่อช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้ในแบบที่ตัวเองเป็น และเติบโตอย่างมั่นใจในทุกเส้นทางค่ะ
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีแผนการเรียนที่ตอบโจทย์ความสนใจของนักเรียนดังนี้ แผนที่ หนึ่ง เน้นวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ มุ่งพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหา ผ่านการทดลอง การเรียนรู้จากสถานการณ์จริง เพื่อวางรากฐานสู่การเรียนในอนาคต แผนที่ สอง เน้นภาษาและวัฒนธรรม ส่งเสริมทักษะการสื่อสาร การฟัง พูด อ่าน เขียน ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ พร้อมส่งเสริมด้านวัฒนธรรมที่หลากหลาย เช่น การแสดงทางนาฏศิลป์ ฟ้อน รำ ร้องเพลง วาดภาพ ช่วยให้นักเรียนมีความมั่นใจและกล้าแสดงออก แผนที่ สาม เน้นทักษะอาชีพ
เรามีพื้นที่การเรียนรู้ในด้านของอาชีพ เช่น การเลี้ยงกบ การปลูกผัก และกิจกรรมโคกหนองนา
ฝึกทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการทำงานจริง เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ เพื่อให้นักเรียนค้นพบความถนัดและแนวทางอาชีพของตนเอง
ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนของเราออกแบบแผนการเรียน เพื่อเตรียมพร้อมสู่การศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา มีแผนการเรียน สอง แผนการเรียนดังนี้
ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม อี เน้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นทางวิชาการ ฝึกการคิดวิเคราะห์ และการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
เน้นการลงมือปฏิบัติ เรียนรู้นอกห้องเรียน นักเรียนได้ออกไปทำปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นอกสถานที่ เช่น กิจกรรมปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ และชีววิทยา ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร กิจกรรมเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดนครพนม รวมไปถึงกิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ และกิจกรรมติวเพิ่มเสริมความรู้สำหรับห้องเรียนพิเศษ สอง แผนการเรียนเน้นวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ มุ่งเสริมสร้างความรู้พื้นฐานที่แข็งแรง พร้อมพัฒนาทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา
เราให้ความสำคัญกับห้องเรียนและสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย
เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือทำจริง ไม่ใช่แค่ฟังจากตำรา
ครูทุกคนพร้อมให้คำแนะนำ ใส่ใจ และดูแลอย่างใกล้ชิด นอกจากการเรียนในห้องเรียน โรงเรียนของเรายังมีกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งชุมนุม กีฬา ดนตรี นาฏศิลป์ ช่วยให้นักเรียนค้นพบความถนัดของตนเอง
ถ้าชอบเล่นกีฬา โรงเรียนของเรามีการฝึกซ้อมกีฬาหลังเลิกเรียน และมีอุปกรณ์กีฬาหลายชนิด
นักเรียนได้รับการฝึกฝนทักษะกีฬาหลากหลายประเภท และจะได้รับการสนับสนุนให้พัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่างๆ เพื่อสร้างประสบการณ์ ความภาคภูมิใจ ในด้านนาฏศิลป์ โรงเรียนมุ่งส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ และสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย ผ่านการฝึกการแสดงนาฏศิลป์ นักเรียนจะได้ฝึกการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ กล้าแสดงออกบนเวที มีความมั่นใจ และสามารถนำความสามารถไปแสดงในงาน และกิจกรรมสำคัญต่างๆของโรงเรียนและชุมชน
นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังมีห้องสมุดเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ มีหนังสือและสื่อที่ทันสมัย โรงเรียนกุตาไก้วิทยาคม ได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย และการดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด
เพื่อให้ผู้ปกครองมั่นใจว่านักเรียนจะเติบโตอย่างมีคุณภาพ
โรงเรียนของเรายังมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์มากมาย เช่น กิจกรรมวันสุนทรภู่คู่ภาษาไทย กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันคริสต์มาสและปีใหม่ กิจกรรมแข่งขันกีฬาสี กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมรับน้อง กิจกรรมแนะแนวการศึกษา ทั้งในและนอกสถานที่
เพราะการศึกษาไม่ใช่แค่การเตรียมสอบ
แต่คือการเตรียมชีวิตให้พร้อมสำหรับอนาคต โรงเรียนของเราพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอนาคตของนักเรียนทุกคน
เริ่มต้นวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้า ที่โรงเรียนกุตาไก้วิทยาคม